เลี้ยงบนน้ำก่อนบนบกเหรอ เลี้ยงมันวิธีการดูแลคล้ายๆกันน่ะแหละแต่ว่าถ้าเลี้ยงในน้ำเนี่ยอุณหภูมิมันจะควบคุมยากนิดนึงเพราะช่วงร้อนเนี่ยจริงๆคนเห็นว่าอยู่ในน้ำเนี่ยอุณหภูมิน่าจะโอเคแต่กลายเป็นว่าเวลาแดดมันออกเนี่ยน้ำจะระเหยไอระเหยของน้ำเนี่ยมันไม่ได้เย็นอย่างที่เราต้องการมันจะร้อนมันจะกลายเป็นร้อนชื้นเหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล้าเปิดที่เขาเลี้ยงกันนะครับแต่ข้อดีของการเลี้ยงบนน้ำก็คือมันได้ปลาด้วยเขาจะเลี้ยงบนบ่อปลาเขาเรียกมันเลี้ยงบนบ่อปลาแล้วก็ไก่มันก็จะถ่ายมูลนะฮะแล้วก็ลงไปให้ปลากิน แล้วก็จะได้ปลาด้วย กำลังกำไรไข่นิดหน่อยกำไรปลาเยอะกว่าไข่ก็จะมีคนที่เขานิยมเลี้ยงกันส่วนเรื่องการดูแลเรื่องโรคอะไรก็คล้ายๆกันแต่ระวังเรื่องยุงนะว่าในน้ำก็จะมียุงเยอะนิดนึงนะครับถ้าเลี้ยงบนบกก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องลุงเรื่องยุงแต่ว่าก็จะต้องเอามูลไก่ออกทุกวันนะครับถ้าเลี้ยงบนบนบกนะถ้าเลี้ยงบนบก ทั้งสองอย่างก็มีข้อดีข้อเสียถ้าเลี้ยงในน้ำมันเลี้ยงได้ไม่เยอะถ้าเลี้ยงเยอะเอ่อ ปลามจะตายน้ำจะเน่าผมเคยมีข้อมูลว่าถ้าเลี้ยงไก่หมื่นตัวเลี้ยงในน้ำเนี่ยต้องมีบ่อปลาขนาดร้อยไร่จึงจะสามารถ พอดีกับมูลไก่นะครับถ้าไม่เช่นนั้นก็อาจจะต้องมีไม้รองหรือว่ามีสแลนรองก่อนที่มูลไก่มันจะลงมาในบ่อปลาเพื่อไม่ให้มันน้ำมันเน่าเสียได้นะครับ การดูแลก็คล้ายๆกันเขาเรียกว่า adapt วิธีการหรือว่าเป็นวิถีที่แต่ละคนเลี้ยงกันก็ดูแลได้เลี้ยงไก่ได้เหมือนกันให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนมันก็เป็นเรื่องของ ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ที่เราอยู่นะครับเพื่อ การเลี้ยงไก่ให้มีประสิทธิภาพนะครับ